รักคนมีแฟนมันผิดแต่ใจนั้นไปไม่หยุดทั้งที่รู้ว่ามันไม่ควรแต่ใจก็ยังยืนสุดยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งไกลยิ่งไกลก็ยิ่งอยากเจอรักคนมีแฟนมันเจ็บแต่ก็หยุดรักเธอไม่ได้ เริ่มจากแค่เพื่อนคุยกันแบบไม่คิดอะไรแต่เธอกับเขายิ่งมองยิ่งหวั่นไหวใจมันดันเผลออยากให้เธอเป็นของเราแต่มันเจ็บทุกครั้งที่เห็นเขาอยู่ข้างเธอไม่อยากเป็นคนผิดแต่ใจมันดื้อยิ่งพยายามถอยแต่เหมือนใจมันถือทุกครั้งที่ยิ้มทุกครั้งที่พูดหัวใจมันเต้นทั้งที่รู้ว่าผิดจังหวะรักคนมีแฟนมันผิดแต่ใจนั้นไปไม่หยุดทั้งที่รู้ว่ามันไม่ควรแต่ใจก็ยังยืนสุดยิ่งห่างก็เหมือนยิ่งไกลยิ่งไกลก็ยิ่งอยากเจอคนมีแฟนมันเจ็บแต่ก็หยุดรักเธอไม่ได้ไม่อยากเป็นคนผิดแต่ใจมันดื้อยิ่งอะไรแต่เธอกับเขายิ่งมองยิ่งหวั่นไหว ใจมันดันเผลออยากให้เธอเป็นของเราแต่มันเจ็บทุกครั้งที่เห็นเขาอยู่ข้างเธอไม่อยากเป็นคนผิดแต่ใจมันดื้อยิ่งพยายามถอยแต่เหมือนใจมันถือทุกครั้งที่ยิ้มทุกครั้งที่พูดหัวใจมันเต้นทั้งที่รู้ว่าผิดจังหวะรักคนมีแฟนมันผิดแต่ใจนั้นไปไม่หยุดทั้งที่รู้ว่ามันไม่ควรแต่ใจก็ยังยืนสุดยิ่งห่างก็เหมือนยิ่งไกลยิ่งไกลก็ยิ่งอยากเจอคนมีแฟนมันเจ็บแต่ก็หยุดรักเธอไม่ได้หากมองเธอเวลาเดินกับเขามันเหมือนมีเข็มทิ่มใจแต่ยังคงเฝ้าแอบฝันในใจว่าถ้าโลกนี้ไม่มีเขาเธอจะมองฉันไหมถ้าฉันยืนตรงเงาแต่ความจริงคือฉันมันแค่คนอื่นยืนตรงนี้ในมุมที่ไม่มีวันยืนได้แต่เก็บความรู้สึกไว้ในใจ รักคนมีแฟนมันทรมานแค่ไหนอยากปล่อยใจให้ลืมอยากเดินหนีไปให้ไกลแต่ทุกครั้งที่เห็นเธอหัวใจมันตีกลับมาใหม่ ความรักที่ผิดเวลา มันสอนให้ฉันเข้าใจ บางครั้งคนที่เรารักก็ไม่ใช่คนที่เราควรได้ ทั้งที่รู้ว่ามันไม่ควรแต่ใจก็ยังยืนสุดยิ่งห่างก็เหมือนยิ่งใกล้นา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  นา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  รักคนมีแฟนมันเจ็บแต่ก็หยุดรักเธอไม่ได้ฉันรู้ว่าต้องหยุดต้องจบความคิดนี้แต่ใจมันยังฝืนยังดื้อยังหวังดีรักคนมีแฟนเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดแต่ฉันจะก้าวไปแม้หัวใจจะยังปวดนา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  นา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  นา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 
สวัสดีครับวันนี้เรามาดูหูฟังเบส Pro Power กันนะครับ ผมใช้มาแล้วเกือบ สอง ปีนะครับ เบสแน่นเสียงดีคมชัดมาก ตัดเสียงรบกวนได้ดีมาก ไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลยคำเตือนห้ามใส่เวลาอยู่กับเมียนะครับ เดี๋ยวโดนบ้องหูเอา ราคาหลักร้อย กดในตะกร้าได้เลย
But now I'm learning how to love me too.
สวัสดีครับ Dj TOMY นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Power Bank e-loop นะครับ Ozen อี ดับเบิลยู ห้าสิบห้า นะครับ ตัวนี้ความจุ สองหมื่น มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์สำหรับสายชาร์จนะครับ และ สิบห้า วัตต์สำหรับ MagSafe Charge มี Input Output Type C ให้ด้วย ผมใช้มา สอง ปียังชาร์จได้ประมาณ ห้า ครั้ง ต่อรอบ บอกเลยว่าทนมากกดในตะกร้าได้เลย ขอบคุณครับ